พากูมาร้านอะไรวะเนี่ย
ร้านอะไรก็ไม่รู้นักดนตรีก็ไม่น่ารักเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ให้กูถามหน่อยเถอะ
ฮะ
อันนี้ผับบาร์ใช่ไหม
คาราโอเกะร้านคาราโอเกะ
ร้านคาราโอเกะ
เอ้าตกลงใครพามาวะ
ทำไมมันใส่ลายดอกมา
ไม่รู้
เฮ้ยน้องมาผิดงานหรือเปล่าสวัสดีข้าวสวัสดีครับโอ้ยไหว้พระนะลูก
อันนี้
อ๋อ
เครื่อง เขาเรียก
เครื่องดูดฝุ่น
ตู้เพลงค่ะตู้เพลง
อยากฟังเพลงอ่ะพี่เตรียมเพลงมาจากบ้านเลยพี่
ก่อนที่จะฟังต้องหยอดเหรียญก่อนค่ะ
อ๋อ
หยอดเหรียญแล้วก็กระชากก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
สตาร์ทบนรถไถ
รู้จักแค่เพลงนี้
เดี๋ยวหยอดเหรียญแล้วนะจะหยอดเหรียญแล้วนะทุกคนเนี่ยเหรียญเหรียญเหรียญ
มวนมา
เอลวิส เพรสลีย์
ฮัลโหล Modify ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห รุ่นเดียวอะ
ละพ่อแต่เปิดปากกลาง
เฮ้ยไม่เราไม่ได้ไหน
ที่มองเห็น
หยุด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 
เอลวิสไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะพ่อเอลวิส
ฮัลโหล
แม่ง90ของจริงว่ะ
ของจริง
มึงดูสิ มึงดูสิ
เฮ้ย
หัวล้านเหมือนพ่อกูเลย
ช่วยสัมภาษณ์เขาเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ คุณมาจากไหน
Where you come from?
นี่
มาจากสหรัฐอเมริกา
อินเดียหรือเปล่าวะ
แปลด้วยแปลด้วยแปลด้วยแปล
มาเขามาจากบ้านมาจากบ้าน มาใหม่
บ้านก็บ้าน
มาจากบ้าน
ทางไหนอีกพี่
คุณ มาทำอะไร
You doing นี่
มาหาตาดอยรับจ้าง
มาหาตัดอ้อยรับจ้าง
มาเลยครับพี่
เขาสมบัติยอมไม่ได้ไม่ได้สมมติอุ้ยกันได้หรออะไรเดี๋ยวจะไม่ได้
ก็เลยพยายามจะพูดนะแบบอย่างที่อย่างพูดเรื่องอย่างเรานะ
โอ้ย
นี่คุณพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนี่ย เอลวิสเอลวิสกูไม่อยากฟังเอลวิสแบบนี้นี่เอลวิสจีนแดงเอาไปเลย เสียเงินกู